สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยววัดพืชอุดม ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลองสิบสอง ปทุมธานีนะครับ วัดนี้มีชื่อเสียงดังมากนะครับ เกี่ยวกับ รูปปั้นนะครับ สวรรค์นรก สามสิบเอ็ดภูมินะครับ จำลองไว้ที่วัดนะครับ บริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปไปเที่ยวนะครับ มาดู อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ตามผมมาตั้งแต่จอดรถแล้ว อ่า อันนี้
รู้จักกันเหรอ
อ่า
อืม
ครับ กลับมาในบริเวณ ลานวัดนะครับ จะมีรูปปั้น ต่างๆครับ มี Transformer ก็มี ตามประวัตินะครับ วัดนี้นะครับ ชื่อเดิม วัดเป็นวัดลาดนะครับ ชื่อว่าวัดลาดสัทธารามนะครับ สร้างขึ้นประมาณ ราวๆพศสองพันสี่ร้อยสิบเจ็ดนะครับ นานแล้วนะครับผม นะครับ จากนั้นก็ เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดพืชอุดมนะครับผม ตราบเท่าทุกวันนี้ครับ นะครับ จุดเด่นของวัดนี้ครับ คือวิหารขนาดใหญ่นะครับ ที่แสดงเรื่องราว ของนรก นะสวรรค์ สามสิบเอ็ด ภูมิ โดย จัดอยู่ที่ชั้นล่างนะครับ จัดสร้างตกแต่งเป็นนรก มีหุ่นสัตว์นรกที่ เคลื่อนไหวได้ด้วยกลไกนะครับ มีเสียงประกอบ เพียงแห่งเดียวของเมืองไทยนะครับ นะครับ นะบริเวณรอบๆนะจะมีรูปปั้น เปรตอสุรกาย สัตว์นรก ต่างๆ เพื่อเป็นคติสอนใจนะให้ ทุกคนนะครับหันมาทำความดีกัน บริเวณรอบๆ บริเวณรอบๆวิหาร ก็จะมีรูปปั้น แล้วก็เป็นศาล เจ้าแม่กาหลง นะครับสำหรับสายขอหวยสายโชคลาภนะครับ เมื่อสมปรารถนาก็จะต้องซื้อ ชุดไทยนะครับมาถวาย เดินบริเวณรอบๆ จะมีรูปปั้นสัตว์หิมพานต์รูปนรสิงห์ ต้นไม้ สลามุก นะฮะ บริเวณด้านหน้าที่เห็นนั่นคือรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะครับน่าจะสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับ ที่เห็นนั่นคือ วิหารนะครับ ตัววิหาร ด้านล่างนะครับจะเป็นลักษณะเป็นอุโมงค์นะครับ เพื่อจะให้เราเดินเข้าไปชมรูป สวรรค์นะฮะนรกจำลอง นะรูปปากยักษ์เนี่ยนะครับ เราจะเดินเข้าไปดูนะครับ รูปปั้นพระมาลัย แล้วก็เป็นรูปปั้น ยมบาลและก็ยมทูตนะครับ เป็นรูป ปั้นขุมนรกต่างๆสำหรับ ยมทูตที่ลงทัณฑ์สัตว์นรกนะครับ ตามความผิดต่างๆที่ได้กระทำตอนยังมีชีวิตอยู่ นะครับ เช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม นะครับพวกนี้ ก็จะ เป็นไปตามคติ ที่จะไปนะครับ น่ากลัวครับ แต่ก็ทำให้เราตระหนัก ถึงที่จะทำดีนะครับตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ นะครับเราเดินเข้าไปฝั่งสวรรค์มั่งครับ จะมีรูป ปั้นเทวดานะสวรรค์ ชั้นต่างๆนะครับ มีทั้ง รูปปั้นแล้วก็เป็นภาพเขียน นะรูปเทวดานางฟ้าเทพบุตร เราเดินออกมาข้างนอกนะครับบริเวณ ลาน ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับท่านที่มาขอพรนะฮะ แล้วก็ไหว้พระราหู นะครับพระราหู สำหรับบวงสรวง เราเดินมาบริเวณพระอุโบสถนะครับจะมี พระรูป ประธานนะครับพระประธานที่อยู่ในโบสถ์ จะเป็น พุทธรูป ปางมารวิชัยนะครับ แล้วฝาผนังโบสถ์ก็จะเป็น ภาพเขียน เรื่องราวพุทธประวัติต่างๆนะครับ สวยงามนะครับ เดินออกมาบริเวณรอบอุโบสถจะมีรูป ปั้นพญานาคราช ที่รักษาบันได รักษาประตูโบสถ์อยู่ วันนี้นะครับก็จะมีงานกฐินด้วย เราจะ ไปชม บรรยากาศนะครับการแห่กฐิน นะครับอาจจะ พักการบรรยายเสียงไว้สัก ครู่นะครับผมเพื่อชมบรรยากาศต่างๆนะครับ
ต้องตาโอ้โหสาวบางโพ ก็จริงจริง ชิมมีเสน่ห์และแก่กันมาข้ามมาถามได้ดูได้ก็สู้โอ้ย รู้ทรงสง่าและหน้าตาตามที่ละยิงได้มาเบียดเทียบสาวบางโพ
คอยนะพัดไปเอาใจ เป็นนาใจบ้านที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาแค่ โยกไปคนตัวโยกไปโยกไป ตีกลองเบาๆดิมึงอ่ะตีกลองเบาๆ เสียงดัง
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเข้า ชมฝั่งโรงทานกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับมีร้านรวง มาออกโรงทานเยอะแยะเลยครับผมมีทั้งหน่วยงาน องค์กร แล้วก็ ร้านรวง นะครับส่วนบุคคล ครอบครัวนะครับที่มา มาบริจาคนะครับ จัดไปเป็นโรงทานทั้งนั้นมี นะชาเขียว ชานมเย็น แล้วก็จะมี เนี่ยครับ อ่าหอยทอด นะพระเบลอเลย นะครับน่าจะเป็นร้านสเต็กเด็กแนว นะครับคลองสาขาคลองสิบสองนะครับตลาดลำไทรนะครับเคยไปซื้อ อันนี้ก็ทานอยู่นะครับนะที่ร้านก็จะขายสเต็กนะครับอันนี้น่าจะเป็น หอยทอด เป็น สำหรับครอบครัวนะครับก็มา ออกร้านรวงก็มีนะครับ ขายเป็นขนมหวาน ขนมไทยต่างๆนะครับ ส้มตำก็มี บรรยากาศนะครับ อ๋อนี่ เป็นผลไม้นะครับผม เป็นกล้วย หอมนะครับร้านป้าหลิว ป้าหลิวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ครับตลาดอายาลานะครับโอ้ น่าจะเป็นรถเลยนะครับผม เนี่ยกล้วยหอม อ่าลูกเบ้อเร่อเลยครับ อ่าต้องหาทางไปอุดหนุนแล้วครับใจดีอย่างนี้ ร้านป้าหลิวนะครับตลาดอายาลา หอบไปเลยครับ เนี่ย แจกไม่อั้นนะครับ ไม่ต้องเข้าคิวกันแล้ว อ่าไม่ต้องเข้าคิว อ่าได้ได้เท่าไหร่ขนไปเอา นะครับ อ่าบรรยากาศที่บริเวณด้าน อ่าสำหรับที่จะรอแห่กฐินนะครับ อันนี้จะเป็น สำหรับการหล่อพระนะครับก็จะมีทำบุญหล่อพระด้วย จะมีทองเหลืองเป็นแท่งๆนะครับสำหรับท่านที่บริจาค ในการสร้างพระนะครับตะลูกนะครับ สำหรับวันนี้ต้อง ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม